ที่ไม่เชื่อที่ว่าพี่พี่พูดไปเนี่ยคืออะไร
อืม
อ่ะ
ก็หนูก็แค่บอกว่าที่หนูไม่เชื่อที่พี่เขาพูดอ่ะก็คือว่าเพราะว่าคือคำพูดอ่ะใครๆก็พูดได้ถูกป่ะ
อืม อืม
แต่ที่หนูเชื่อเพราะว่าพี่โน้ตอะเทผงอันเนี้ยลงมาผงไอเนี่ยไอคอลลาเจนเออเนี่ย
คอลลาเจน นะฮะ
ตัวเนี้ยลงมา
อืม
มันทำปฏิกิริยากับน้ำอ่ะคือว่ามันสามารถละลายแล้วก็น้ำหนักของมันอ่ะ
อืม
คือแบบ มันมันมันรวมกันอ่ะคือมันได้ดีอ่ะ
อืม
คือมันจะพูดยังไงให้มันเหมือนโมเลกุลมันเล็กมากอ่ะ
อืม
มันทำให้น้ำกับ ผงของมันอ่ะไม่ต้องรอในการที่จะต้องเฮ้ยคนนะคนนานๆเพื่อที่ให้มันแตกกว่ามันจะละลายอะไรเงี้ยเหมือนคอลลาเจนอื่นๆที่หนูกินใช่ป่ะแต่ตัวเนี้ยพอไปปุ๊บเฮ้ยหนูก็แค่แบบฟอร์มคุยอะไรเงี้ย
อืม อืม อืมอืม อืม
หนูแค่ยังไม่คนแบบละรัวรัวแค่นิดแล้วพี่ก็หนูวางเฮ้ยแต่แบบมันละลายแล้วอะ
เออ ใช่ใช่พี่
แล้วแค่เนี้ยพอมันละลายปุ๊บไม่ธรรมดานะพอถ้าหนูกินเข้าไปมันจะซึมเข้าผิวหนูอะค่อนข้างได้เร็วกว่าตัวอื่นๆด้วยซ้ำ
เออความรู้สึกมันต้องสัมผัสได้นะ
ใช่ พี่อย่างงก
อืมอืมอืมโอเค